Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ กราเฟนเบิร์กกับตำแหน่งเบอร์ 6 ที่ลงตัว สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner ดีลของมาร์ติน ซูบิเมนดี้ที่สื่อทุกสื่อลงข่าวนะครับว่านักเตะเลือกที่จะอยู่กับต้นสังกัดอย่างเรอัล โซเซียดาดต่อไป โดยไม่เลือกที่จะย้ายมาร่วมชายคาแอนฟิลด์ แฟนบอลหลายๆคนครับเมื่อรู้แบบนี้แล้วก็เริ่มจะอยากรู้นะครับว่าแล้วทีมรักของตัวเองนั้นมีแผน 2 หรือไม่เมื่อพลาดเป้าหมายเบอร์ 6 คนสำคัญ คำถามนี้จริงๆแล้วใน KMD Live ของเราเนี่ยก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ซึ่งทั้งพี่ท็อปแล้วก็ผมเองก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่า ทีมของอาร์เนอร์นั้นเมื่อไม่ได้ซูบิเมนดี้ก็อาจจะ ไม่เอาใครเข้ามาเลยนะครับเพราะว่าในทีมมีนักเตะที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้หลายคน ทั้งโซบอสไลโจนเอนโดแม็กอลิสเตอร์เอนโยนี และกราเฟนเบิร์ก โดยในรายที่สื่อต่างชาติเห็นตรงกับไข่มุกดำก็คงจะเป็นชื่อของกราเฟนเบิร์กครับที่ดูจะลงตัวกับตำแหน่งนี้ในทีมของอาร์เนอร์สล็อต กุนซือดัตนั้นแสดงให้เห็นฟุตบอลในรูปแบบที่เรียกว่าอาร์เนอร์สไตล์ตั้งแต่นัดแรกที่แพ้เปสตันนะครับแล้วก็ตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นจาก 3 นัดที่อุ่นเครื่องในอเมริกา ก่อนสรุปภาพรวมด้วยผู้เล่นทุกคน ที่จะลงแข่งขันฤดูกาล 2024-25 นักข่าวส่วนใหญ่ครับมองไปทางเดียวกันว่า 11 คนแรกในการดวลกับเซบีย่าเป็นชุดที่แข็งแกร่งและเข้าระบบการเล่นมากที่สุดในสายตาของอาร์เนอร์ และน่าจะเป็นทีมที่ใช้เปิดซีซั่นในวันเสาร์ ที่บ้านของอิปสวิช โดยกราเฟนเบิร์กนั้นเบียดเอนโดขึ้นมาทำหน้าที่หมายเลข 6 หรือว่า double pivot ตัวต่ำสุดในทีมของอาร์เนอร์ เบนบ็อกแซกครับนักข่าวของ This is Anfield ยอมรับว่า ก็ไม่รู้นะครับว่าอาร์เนอร์นั้นมองใครเป็นตัวเลือกแรกสำหรับเบอร์ 6 ในระยะยาว แต่ค่อนข้างเชื่อนะครับว่าณตอนนี้เมื่อพรีซีซั่นเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้าย กราเฟนเบิร์กนั้นทำผลงานได้โดนใจอดีตโค้ชเฟเยนูร์ดมากที่สุด มากกว่าเอนโดที่เป็นตัวจริงในเกมลาสปามัส รวมไปถึงโซบอสไลน์และก็โจนที่เคยทำหน้าที่นี้ในการอุ่นเครื่องที่อเมริกา สำหรับบ็อกแซกแล้วนะครับ มิดฟิลด์วัย 22 ปี control เกมแดนกลางได้ดีครับ ถอยลงมารับบอลเพื่อบิวอัพในเฟสต้นๆ และยังช่วยให้เกมรับของทีมมีความเสถียร โดยอ้างอิงจากสถิตินะครับ ซึ่งกราเฟนเบิร์กนั้นจ่ายบอล complete 95% พลาดเป้าแค่ 3 จากทั้งหมด 56 ครั้ง แม้ผลงานของกราเฟนเบิร์กจะออกมาน่าประทับใจนะครับ แต่บ็อกแซกก็ยังมองว่ายังมีความจำเป็นนะครับสำหรับ liverpool ที่จะต้องใช้เงินซื้อ holding midfield ที่เล่นได้ธรรมชาติมากกว่านี้ ซึ่งนั่นก็เป็นที่มานะครับว่าทำไม liverpool ถึงพยายามคว้าตัวมาร์ติน ซูบิเมนดี้เข้าสู่ทีมให้ได้ ไปดูเฮนรี่แจ็กสันกันบ้างนะครับ ซึ่งเฮนรี่แจ็กสันมองใกล้เคียงกับนักข่าวร่วมสำนักดิจิตแอนฟิลด์ว่ากราเฟนเบิร์กนั้นประสานงานกับแม็กอลิสเตอร์ได้ดีในฐานะกองกลาง double pivot จนเบียดเอนโดลงไปอยู่ในสถานภาพของ squad player ในซีซั่นนี้ แต่ด้วยประสบการณ์และก็ทักษะเบอร์ 6 แท้ๆนะครับเอนโดนั้นย่อมจะเป็นตัวสำรองที่มีคุณค่าอย่างแน่นอน และก็สามารถจะเปลี่ยนตัวไปช่วยแก้เกม ซึ่งแจ็คสันนั้นเชื่อว่าถ้าเป็นไปได้ครับอาร์เนอร์นั้นอยากจะเก็บกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นวัย 31 ปี มากกว่าที่จะปล่อยออกไป แมตต์ แอริสันครับนักข่าวออนไลน์ของ liverpool.com เป็นอีกคนหนึ่งที่มั่นใจครับว่ากราเฟนเบิร์กจะถูกวางเป็น Defensive Midfield ในนัดเปิดซีซั่นใหม่ เห็นได้จากทั้งเอนโดแล้วก็โจนที่ลงไปเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กันในเกมกับลาสฟามัสนั่นคล้ายๆกับว่า 2 คนนั้นถูกเลือกเป็นตัวเลือกชุดหลักนะครับ ความน่าสนใจในประเด็นนี้อยู่ที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ โดยเขาบอกว่าส่วนใหญ่ได้เห็นก็เป็นเอนโดกับกราเฟนเบิร์กแม้กระทั่งโซบอสไลน์ที่ได้เล่นในนัดหนึ่ง แต่ณตอนนี้เขาคิดว่าเขารู้แล้วนะครับว่าใครคนไหนเหมาะกับตำแหน่งเบอร์ 6 มากที่สุด โดยโค้ชวัย 45 ปีครับได้พูดกับนักข่าวต่อนะครับว่า อย่างไรก็ตามครับบางทีนักเตะที่ถูกประเมินว่าเป็นเบอร์ 6 ที่ดีที่สุด แต่กลับไม่ work เมื่อไปเล่นร่วมกับกองกลางอีก 2 คน ซึ่งไม่ได้หมายความว่านักเตะที่ลงไปเล่นในวันนี้ จะต้องลงเล่นในสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ถัดไป ซึ่งจากคำสัมภาษณ์นี้นะครับก็อาจจะมองได้ว่า liverpool อยู่ในสถานการณ์ที่ยังต้องประเมินอย่างต่อเนื่องว่าใครดีที่สุดสำหรับทีม พูดถึงเบอร์ 6 ของอาร์เนอร์ครับเบอร์ 6 ของอาร์เนอร์นั้นอย่างที่เราได้บอกกันไว้ครับว่าเบอร์ 6 ของอาร์เนอร์นั้นไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับที่โฟกัสการตัดเกม แต่คุณสมบัตินั้นออกไปทางมิดฟิลด์เชิงสูง เก็บบอลเหนียวออกบอลได้ดี ซึ่งขึ้นอยู่กับนายใหญ่คนใหม่ครับ ว่าจะพึงพอใจใคร ระหว่างเอนโด โจน สบอสไล กาเฟนเบิร์ก แม็กอลิสเตอร์ รวมไปถึงไบเซติตและก็เอนยูนี่ด้วยเช่นกันนะครับ นักข่าวรายหนึ่งของ BBC ครับเชื่อว่ากราเฟนเบิร์กจะประสบความสำเร็จภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต ซึ่งเขาบอกว่ามิดฟิลด์วัย 22 ปีนั้นมีผลงานที่น่าพอใจกับการลงเล่นในตำแหน่ง Deeper Lying Midfield มีความมุ่งมั่นที่จะพาบอลขึ้นไปข้างหน้า มุ่งมั่นที่จะเคลื่อนไปรับบอล รวมไปถึงการ pressing คู่แข่งด้วยความเข้มข้น คนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญที่จะทำให้กราเฟนเบิร์กเล่นในตำแหน่งนี้ได้ดี นักข่าวพูดถึงจอห์นไฮติงกาครับ จอห์นไฮติงกาที่ตอนนี้เข้ามาเป็นมือขวาคนหนึ่งของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ เคยเป็นโค้ชของกราเฟนเบิร์กที่อาแจ็ก ซึ่งหนึ่งในความรับผิดชอบของไฮติงกาคือการออกแบบ session การฝึกซ้อมให้กับผู้เล่นเป็นรายบุคคล นั่นย่อมนำมาซึ่งการออกแบบการฝึกซ้อมเพื่อจะพัฒนากราเฟนเบิร์กอย่างแน่นอน ไม่แปลกอะไรเลยนะครับ หากกราเฟนเบิร์กจะอยู่ใน list นักเตะที่อาร์เนอร์สล็อตต้องการให้ปรับปรุงเป็นระดับต้นๆ และมิดฟิลด์ดัชรายนี้ยังมีช่องว่างให้พัฒนาได้อีกมากเลยนะครับ อีกทั้งดูแล้วกราเฟนเบิร์กก็น่าจะเหมาะกับระบบการเล่นของอาร์เนอร์มากด้วยเช่นเดียวกัน เยอร์เกนคล็อปเคยพูดถึงกราเฟนเบิร์กไว้นะครับว่ากราเฟนเบิร์กเป็นกองกลางประเภท multi-function มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็น holding midfield ได้ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรครับ การไม่ได้ซูบิเมนดี้ การที่กราเฟนเบิร์กน่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆในเบอร์ 6 ในทีมของอาร์เนอร์สล็อต เหมาะสมหรือไม่ หรือยังอยากจะได้เบอร์ 6 แท้ๆสักคนเข้ามาสู่ทีม แต่รายชื่อนั้นจะเป็นใคร และโอกาสจะคว้ามามากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และนี่คือ Liverpool Corner ประจำ EP นี้ครับ สวัสดีครับ
Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้